โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดี ก็เมื่อกี้มือลั่นไปนิดนึงนะ ก่อนจะมาอัดคลิปนะครับ ก็ <laughs> ผมได้มาแล้ว ผมได้ดาบิมาแล้ว ท่านสมาชิก ผมได้ดาบิมา โอเค ดูดิ ดูดิ ผมได้ดาบิอ่ะเอ้ย ผมเปิดไปแค่2ใบนะ ผมใช้ตั๋วเปิดอ่ะ เกินไป เกินไป โอเค เกินไปเพื่อน โอเค เดี๋ยว อ่ะ อะไรเอ่ย ค้าง อย่าค้างนะ มึงอย่าค้างนะ เฮ้ย โอเค มาละ เลทออกก็ไม่เท่าไหร่ ดาบิ เอา